สวัสดีครับ วันนี้ครับ diy Kaset นะครับผมหมอเดียวนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องค่า อี ซี นะครับหรือค่าการนำไฟฟ้า Electrical Conductivity ของมูลไส้เดือนที่เรา ได้จาก การปลูกผักในคอนโดผักหมักปุ๋ย แล้วเราก็ใส่ไส้เดือนเข้าไปด้วยนะครับไส้เดือนที่เราใส่ใน ในท่อตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาเรามีเศษหญ้านะครับ เศษผัก ที่เราได้จาก นะครับผักของเราที่ใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับนะครับใบเหลืองๆเราก็เด็ดมาแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะใส่ไส้เดือน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไส้เดือนใน คอนโดของเรานะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีไส้เดือนเนี่ยนะครับ เห็นนะครับ ตรงตรงหัวแม่มือผมจะมีจะมีไส้เดือนนี่ครับ จะมีไส้เดือนมี หนอนแมลงวันลายอยู่ในนี้เขาก็จะช่วยกินเศษพืชผัก นะครับ ที่เราเศษหญ้าเศษอะไรที่เราใส่ลงไปในนี้ เสร็จแล้วก็จะออกมา ถ่ายมูลข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะครับหนุ่มมาดูมูลของเขานะครับ ตรงซอกนี้ นี่นะครับ ก็จะมี มูลของ นะครับ เป็นมูลของไส้เดือนนะครับ ที่ออกมาตามช่องที่เราปลูกผักอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในแต่ละวันมันก็จะ ออกมาถ่ายแล้วมันก็จะร่วงหล่นลงมาข้างล่าง ที่กองตามพื้นนี่นะครับ เนี่ยครับเยอะมากครับ ผักของเราแทบจะไม่ต้องรดน้ำนะครับ สองสามวันรดทีก็ได้เนื่องจากว่ามันมีความชุ่มชื้นของจากเศษอาหารเศษ ผักอะไรพวกที่เราใส่ในนั้นนะครับ แล้วก็ไส้เดือนก็จะช่วยพรวนดินทำให้ดินมันมันร่วนซุยมากแล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งความชื้นไม่ค่อยจะระเหยออกข้างนอกเนื่องจากเราปลูกในถังอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีต้นผักปิดตรงช่องนี้ไว้ทำให้ความชื้นอยู่ข้างในนะครับทำให้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยมากนะครับ อันนี้คือมูลไส้เดือนที่มันมาโหลดมากับพื้นอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับเป็นมูลไส้เดือนที่เราไม่ต้องไปร่อนไปอะไรนะครับเราก็จะตอนเช้ามาแล้วเก็บรวบรวมนะครับ แล้วก็ใส่ถุงไว้แบบนี้ เพื่อนำไปใช้บำรุงต้นไม้ได้ หรือนำไปทำเป็นดินปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าปุ๋ยนะครับ หรือค่าการนำไฟฟ้า Electrical Conductivity นะครับ หรือเรียกว่าย่อๆว่าค่า อี ซี ซึ่งวันนี้จะมีเครื่องวัด สองแบบนะครับ นี่เป็นเครื่องวัดค่า อี ซี นะครับที่เราซื้อมานะครับ ก็จะบอกตัวเลขเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง วัดค่าการนำไฟฟ้าที่เราทำขึ้นมานะครับ เพื่อดูกระแสการนำไฟฟ้าว่านะครับ ก็ดูที่ความสว่างของไฟนะครับ ถ้านำไฟฟ้าได้ดี ปุ๋ยเยอะก็จะสว่างเยอะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว จะทดสอบกันเลยนะครับ เราก็อันดับแรก เราก็ตัก นะครับ ปุ๋ยที่ได้นะครับ จากตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ อ่าเอาสักสองช้อน หลังจากนั้นก็อ่ามา เติมน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้วัดได้ เจือจางนะครับ เติมน้ำเข้าไป แล้วก็คน นะครับ ให้ มูลไส้เดือนมันปุ๋ยมูลไส้เดือนมันละลายออกมาในน้ำ อันนี้นะครับเป็นมูลไส้เดือนที่เขากินเศษเปลือกพืชผักผลไม้ที่เราเติมในในท้องคอนโดด้านกลาง นะครับแล้วก็จะ ต้นไม้ก็ได้ดูดกินด้วยนะครับเป็นอาหารของผักนะครับอันนี้ผมใส่ผักคะน้าผักกะเพรานะครับ butterhead นะครับ green oak red oak นะครับสะระแหน่นะครับใส่หลายอย่างนะครับในในในคอนโดนี้ ก็แล้วก็สองสามวันก็ลดให้ความชุ่มชื้นกับไส้เดือนหรือว่าให้ลดกับน้ำไม่ต้องให้ให้น้ำเยอะนะครับสามลิตรเนี่ยเราสามารถ รดผักได้ถึงสี่สิบต้นนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมมูลไส้เดือนที่เราได้ตรงนี้ มาใส่ถุงอย่างนี้บางทีนะครับถ้าเรามีเยอะเราอาจจะขายก็ได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณตกโลละ อันนี้ครับนี่เป็นไส้เดือนที่ที่เขาที่เขาหลุดลงมานะครับจากข้างบน ต้องใส่กลับเข้าไปที่ที่คอนโดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเศษหญ้าที่ผมตัดก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาวัด อ่านะครับ ว่ามีค่าการนำไฟฟ้าอ่าเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ เท่าไหร่ อ่าลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับ อ่า ศูนย์จุดสาม กว่า นะครับ ศูนย์จุดสาม กว่าปกติถ้าเราปลูกผัก อ่าสลัดเนี่ยถ้าปลูกผักแบบไม่ใช่ดินแบบนั้นนะครับอาจจะต้องการ ค่าความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ถึง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ก็ได้ครับแต่อันนี้ก็ ศูนย์จุดสาม ก็ถือว่าถ้าไม่มีปุ๋ยมีปุ๋ยในในระดับหนึ่งเราเอาไปทำเป็นเป็นดินปลูกหรือเป็น ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้นะครับถึงแม้จะไม่เข้มข้นมากแต่ว่าน้ำที่เราได้จากมูลไส้เดือนเนี่ย จะมีความเข้มข้นมากกว่านี้ซึ่งเพียงพอสำหรับการนำไปปลูกผักแบบไม่ใช้ดินหรือแบบแอโรโปนิกหรือแบบไฮโดรโปนิกได้เลยนะครับทีนี้ มาดู การทดสอบด้วย นะครับ เครื่องวัดที่เราทำขึ้นมาเพื่อดูความสว่างนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวทดสอบอันนี้เป็นไฟเข้า เราจะเอาหัวทดสอบ ที่เราทำขึ้นมานี่นะครับ มาจุ่มในในน้ำนี้ในแก้วนี้ นี่นะครับ จุ่มไปปุ๊บหลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ไฟ นะครับก็ มาดูความสว่างนะครับก็จะมีไฟติดนะครับแต่ก็ไม่ค่อยสว่างมากครับแล้วก็ค่าการนำไฟฟ้าก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณร้อยประมาณนี้ครับแต่ถ้าแต่ถ้า เรา เป็นค่าที่พืชต้องการจริงๆเนี่ยนะครับเต็มที่ก็คือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ จะอยู่ใน ค่าที่ ศูนย์จุดแปด นะครับถ้า อี ซี ศูนย์จุดแปด แต่ถ้าอันนี้จะเป็นถ้าเป็นโวลต์ลงมาจะเป็นร้อยอันนี้หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก วิธีการหนึ่งในการวัดค่าปุ๋ยก็แสดงว่านะครับมูลไส้เดือนที่เราได้ตรงนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ได้นำไปทำเป็นดินปลูกนำไปทำเป็น นะครับปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้เพราะว่ามีมีปุ๋ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ต้องไป นะครับ ผสมอะไรอีกแล้วเพราะว่ามันมีนะครับ ค่าปุ๋ยเพียงพอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าเราไปวัดนะครับ มูลไส้เดือนหรือน้ำมูลไส้เดือนเนี่ยจะมีค่าความเป็นกลางตลอดซึ่งเหมาะกับต้นไม้อยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับนำถังอะไรก็ได้ครับมาทำแล้วก็ใส่ไส้เดือนเข้าไปด้วยจะเป็นประโยชน์ กับผู้ที่ชอบปลูกผักสวนครัวเป็นอย่างมากขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ